ถ้าวันนี้คุณต้องเล่นตัว ให้คนมีอีโก้มันอยากได้คุณเนี่ยกฎข้อที่1ครับคุณต้องใช้คำพูดสร้างคุณค่าให้กับตัวเองครับปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อครับคนพูดเป็น จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนเองต้องการ คนพูดไม่เป็นมักจะไม่ค่อยได้ ในสิ่งที่ตนเองต้องการ แต่คนส่วนใหญ่มากกว่า 97% ครับที่อกหักเพราะพูดไม่เป็นครับ คนที่อกหักมักเป็นคนที่พูดตรงๆก็หนูเป็นคนพูดแบบตรงๆนะคะอะไรดีหนูก็บอกว่าดี อะไรไม่ดีหนูก็บอกว่ามันไม่ดีอันนี้ถูกหนูก็บอกว่ามันถูกอันนี้ผิดหนูก็ขยี้มันคำว่าพูดตรงๆกับคำว่าพูดไม่มีกาลเทศะมันคือเส้นบางๆครับ และสิ่งเหล่านี้เราถูกเรียกด้วยศัพท์ที่เพราะว่าไม่มีศิลปะในการพูดครับคุณอาจจะเป็นคนดีนะเจตนาของคุณจะเป็นคนดีคุณอาจจะหวังดีแต่การสื่อสารไม่ดีทุกอย่างเท่ากับศูนย์วิธีการพูดให้ตัวเองดูมีคารมให้คนรู้สึกว่าเอ้ยกลัวเสียคุณไปด้วยแล้วก็เอ้ยต้องดึงคุณเอาไว้ด้วยเช่นประโยคที่หนึ่งครับ ฉันดีใจนะวันนี้ที่เรายังคงเลือกกัน ทั้งที่เราต่างคนต่างมีตัวเลือกมากมาย สองครับคนมากมายเดินเข้ามาหาฉันแต่ไม่มีใครทำให้ฉันสบายใจเท่ากับการอยู่กับคุณ สามครับมีคนเดินเข้ามาหาฉันมากมาย แต่ฉันก็ไม่เลือกเพราะเจอคุณ ฉันจึงไม่เลือกใคร ข้อความลักษณะนี้มันคือการยั่วให้กลัวครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนไล่ตามนะคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้แฟนไล่ตามนะครับจากราคาเต็ม 8,900 บาทนะครับซึ่งคนคนหนึ่งจะไล่ตามคุณได้ไม่ใช่เพราะคุณบังคับครับแต่คุณกระตุ้นความอยากของเขาได้มากเพียงพอคนคนหนึ่งอยากวิ่งไล่ตามคุณไม่ใช่เพราะคุณพยายามตามจี้ตามจิกครับแต่เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่เลอค่าที่สุดในชีวิตและไม่สามารถเอาคุณไปเทียบกับคนอื่นได้ครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมสรุปเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สนี้ครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคมให้โปรอยู่ที่990 บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะ3ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ LINE แอดครับ